มีคนเคยถามยายขาวว่า สมัยก่อนตอนยายพายเรือในคลองตอนตี1ทุกวัน เพื่อมาขายของที่ตลาดวัดไทรเจออะไรแปลกๆไหม
เคย
ในคลองยายไม่เคยเจอนะ แต่ยายเคยเจอที่บ้านเก่าริมคลอง
นะ
สมัยก่อนย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 50 ปีที่แล้ว ตอนนั้นยายขาวอายุ 25 น่าจะได้ เพิ่งมีลูกคนแรก ลูกยายตอนนั้นน่าจะ 2-3 ขวบ ยังพูดไม่ค่อยชัด พูดได้ไม่กี่คำ ยังต้องกินนมชงอยู่เลย บ้านของยายขาวอยู่กลางสวน สมัยก่อนแถวนั้นเพื่อนบ้านมีน้อยมากๆ มีแค่บ้านคุณป้าอยู่ใกล้ๆหลังนึง แล้วก็อีกสองหลังที่อยู่ตรงข้ามคลอง บ้านของยายขาวเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆ ชั้นเดียว มีระเบียงหน้าบ้านหันหน้าออกฝั่งคลอง ข้างล่างมีขอนไม้ใหญ่เป็นต้นมะพร้าววางไว้สำหรับเป็นทางเดิน คืนนั้นราวๆประมาณเที่ยงคืนน่าจะได้ ลูกของยายหิวนม ยายขาวกลัวว่าลูกจะร้องแล้วคุณตาจะโมโห ก็เลยรีบอุ้มลูกออกมาจากมุ้งกะว่าจะมาชงนมที่ระเบียงบ้าน ยายอุ้มลูกกระเตงไว้ที่ข้างเอว อีกมือข้างหนึ่งก็ถือกระติกน้ำร้อนเตรียมจะเทนมใส่ขวด จู่ๆลูกของยายขาวก็พูดเบาๆขึ้นมาว่า แม่แม่ ยายม่อมมา ยายขาวสะดุ้ง ใจหายวาบ ยายม่อมที่ลูกพูดถึงคือคุณยายบ้านตรงข้ามคลองที่เพิ่งเสียไปเมื่อ 7 วันก่อน ยายขาวคิดว่าลูกพูดอะไรนะไม่แน่ใจ เลยย้ำถามไปอีกทีว่าหนูพูดอะไรนะลูก แล้วยายม่อมอยู่ตรงไหนล่ะ เด็กน้อยรีบตอบทันที นั่นไงยายม่อม พร้อมกับชี้นิ้วไปที่ขอนมะพร้าวทางเดินด้านล่าง ยายขาวใจหายแวบคิดในใจลูกเล่นกูเข้าแล้ว ยายไม่รอช้ารีบคว้ากระติกน้ำร้อน อุ้มลูกแน่นๆ แล้ววิ่งเข้าบ้านทันที ไปชงนมในมุ้งนี่แหละ คืนนั้นแม้ลูกจะได้กินนมสบายใจ แต่ในใจยายยังสั่นไม่หาย ได้แต่คิดว่าบางทียายม่อมอาจจะมาเยี่ยมจริงๆ เพราะแกเอ็นดูลูกของยายขาวมากๆ คงอยากมาลาหลานก่อนจะไปจริงๆ หลังจากวันนั้นยายขาวก็ไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆของยายม่อมอีกเลย ถ้าชอบเรื่องที่ยายขาวเล่ากดติดตามยายไว้นะ แล้ววันหน้ายายขาวจะมาเล่าให้ฟังอีก